สวัสดีค่ะ ออยค่ะ วันนี้ก็มาเข้าโครงการ Coaching นะคะ เป็นการปลุกจิตใต้สำนึกนะคะ ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพแล้วก็พลัง แล้วก็สร้างความมั่นใจกับตนเอง ปัญหาที่ออยเจอนะคะ ก็ตอนนี้ออยเริ่มสับสนในตัวเอง เริ่มคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำ มันผิด เริ่มไม่มีความมั่นใจกับตนเอง แล้วก็มันเป็นปัญหาให้กับตัวออยเองในการดำรงชีวิตประจำวันแล้วก็การทำงาน เพราะออยไม่มีกำลังใจ ที่จะทำอะไรเลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าการมา Coaching กับอาจารย์ จะทำให้ออยมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สร้างความมั่นใจ สร้างความสุข แล้วก็สร้างแสงสว่างในตัวออยเอง แล้วก็ทำให้คนอื่นที่ ออยรู้จัก มีความสุขร่วมไปกับออยด้วย
ในกรณีของคุณออยนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มี ความสับสนกับชีวิต เรียกว่าเป็นสาวพันธุ์ใหม่ ที่มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง แต่ในด้านตรงข้ามทวิลักษณะก็คือ มีความโดดเดี่ยวแล้วก็มีความกลัว มีความกังวล ซึ่งการ Coaching วันนี้เนี่ยจะทำให้คุณออยได้รู้สึกถึงกระบวนการที่ลึกซึ้ง แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกจากความไม่มั่นใจทั้งหมด สุดท้ายก็คือมีความเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะ กลับไปเป็น ออยคนเดิมได้นะครับ สิ่งแรกก็คือกระบวนการที่เราจะต้องทำให้การ Coaching วันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดการตอบสนองได้อย่างง่ายดาย ผมจะใช้ท่ามือ เริ่มต้นคุณออยยกมือขึ้น หลังจากนั้นก็เอามือเข้ามาประสานกันนะครับ บีบ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 การบีบและการใช้ท่ามือเพื่อให้พลังในร่างกายของเราได้เกิดความรู้สึกตัวและมีสติขึ้น จากนั้นเราก็จะใช้มือเป็นกระบวนการเข้าสู่ progressive relaxation คือการฝึกการผ่อนคลาย ตามมือผม เร็วขึ้น ช้าลง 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 แล้วก็ กระตุ้น เหมือนเรากระตุ้นตัวเราให้เกิดพลังงานขึ้นมา พร้อมที่จะเดินทางไปสู่การ Coaching ได้อย่างแท้จริง การกระตุ้นด้วยท่ามือนั้นเป็นเทคนิคที่เขาเชื่อกันว่ามาจากความเชื่อแบบทิเบตเรียกว่าการทำมุทราเพื่อให้มือของเรามีพลังขึ้นมา แล้วพอเรามือพลังมีพลังขึ้นมา ต่อไปเราก็จะผ่อนคลายได้ทั้งตัว ขณะที่เราโยกตัวหรือว่าหมุนเร็วขึ้น มันจะมีพลังมากมายที่ออกจากจิตใจของเรา จากหัวใจเรา แล้วก็จากการมีสติรับรู้อยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะเข้าโปรแกรม และจากนั้นเราก็ช้าลง ช้าลง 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 รู้สึกสงบขึ้น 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 แล้วก็วางมือสบาย ผ่อนคลายค่อยๆหลับตาลง ก่อนหลับตาจ้องมองตาผมก่อน ลองนึกถึงเด็กผู้หญิงเล็กๆตอนอายุ 11-12 ปีที่ผ่านมา ผู้หญิงเล็กๆคนนั้น ซึ่งเหมือนเราทุกอย่างแต่เขาโดดเดี่ยว เขาอยู่คนเดียว เขามีชีวิตด้วยความรู้สึกที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย ลองไปดูความรู้สึกตรงนั้นแล้วให้เด็กผู้หญิงคนนั้น ลองบอกมาสิว่าตอนเขาอายุ 11 12 13 ปีเนี่ยเขารู้สึกอะไรกับชีวิตบอกผมมาตอนนี้เลย รู้สึกยังไง
ตัวคนเดียว
ตัวคนเดียว
ไม่มีใคร
ครับ
อยู่กับหมา
อยู่กับหมาหมาชื่ออะไรครับ
ชื่อดาว
หมาชื่อดาวผูกพันกันมากไหม
ไม่
มันรักเราเราก็รักมันใช่ไหมล่ะ
ใช่ แม่ไม่อยู่
แม่ไปไหนครับ
แม่ไปเมืองนอก
แม่ไปเมืองนอก ทิ้งหนูให้อยู่กับพ่อ
ใช่
แล้วก็แม่ไปกี่ปีครับ
แม่ไปไม่มีวันกลับ
ไม่มีวันกลับ อยากจะบอกอะไรกับแม่บ้าง
ทำไมต้องเป็นหนู ทำไมไม่เลือกหนู
ให้ไปด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วสิ่งที่อยากจะบอกแม่จริงๆจริงๆวันนี้ถ้าแม่มายืนอยู่ต่อหน้าหนูเนี่ยหนูอยากจะบอกอะไรแม่
เคยโกรธแม่นะ แต่ให้อภัยเขาแล้ว
โกรธให้อภัยหมดแล้ว ให้อภัยเขาและแม่ก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายๆหนู ซึ่งเขาจะต้องผ่านช่วงเวลาที่จะต้องให้อภัยตัวเขาเอง และหนูก็ต้องให้อภัยเขาด้วย เพื่อปลดปล่อยตัวเขาออกจากใจหนู
ช่วงที่ เรียนจบ
จบ
ป๊าป๊าภูมิใจ
คุณพ่อภูมิใจ
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้ แล้วมีงานทำ
มีงานทำ อยากให้ป๊าอยู่ ไม่อยากให้ป๊าตาย ออยทำดีที่สุดแล้วกับทุกอย่าง ออยรักษาสัญญา ออยเหนื่อย
อยากไปอยู่กับป๊า
หนูต้องเข้มแข็งขึ้นนะ เพราะว่าป้าไปดีแล้ว แต่ว่าหนูจะต้องยืนหยัดต่อ เพราะว่าชีวิตของหนูมีความหมาย หนูต้องทำอะไรที่มันมีความหมาย หนูลองค้นหาแสงสว่างสิ แสงสว่างของความสุขที่หนูเคยมี ไหนลองบอกผมสิว่ามันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างที่เป็นความสุข หาความสุขให้เจอสิ ช่วงไหนก็ได้ที่มีความสุข
ช่วงที่ไปหาพี่
ช่วงที่ไปหาพี่ พี่ที่ไหน
ที่นอร์เวย์
ที่นอร์เวย์ โอเค ไปเมื่อไหร่ กี่ปีละ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไปนอร์เวย์มา มันเป็นยังไงความสุข มันเป็นยังไง ความสุขมันคือยังไง
รู้สึกเหมือนได้ครอบครัวกลับมา รู้สึกเหมือนมีคนรัก มีคนใส่ใจ มีคนเข้าใจ
อยู่กี่เดือน
3 เดือน
ความรู้สึกตรงนั้นเหมือนเราได้ครอบครัวคืนมาแล้วมันมีความสุข
ไม่ชอบ ไม่ต้องดิ้นรนอะไร มันเย็น มันสนุก มีเรื่องตื่นเต้นมากมาย
เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่3 เดือน แต่เราก็พอใจ
ดีใจ
หนูกำลังรู้สึกหนูกำลังหลับอยู่แสงเทียนสว่าง 4หนูก็รู้สึกสบายใจขึ้น 3หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขและอบอุ่น 2หนูกำลังรู้สึกหลับจริงๆและ1ขอให้หนูหลับไปทันทีครับก็เป็นเคสหนึ่งนะครับของน้องออยซึ่งเราใช้การ Coaching ด้วยการเข้าไปสู่จิตไร้สำนึกของสุภาพสตรีท่านนี้ ในงานทางด้านการทำจิตวิญญาณวิทยา ซึ่งผมค้นคว้ามาเป็นเวลา10 กว่าปีเนี่ย ผมเชื่อว่าจิตไร้สำนึกของเราที่เรียกว่า unconsciousness เนี่ย มันเก็บความทรงจำความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน แล้วก็เก็บสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมาย บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะเก็บกดกับมัน เราอาจจะรู้สึกอ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกกลัว รู้สึกกังวล และรู้สึกไม่มั่นใจ นั้นการมา Coaching ซึ่งผมทำด้วยการใช้การกระตุ้นจิตไร้สำนึก เพื่อจูนต่อกับจิตเหนือสำนึกที่เราเรียกว่า super consciousness เพื่อจะทำให้ ผู้หญิงท่านนี้สุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิงเป็นคนใหม่ ตอนนี้ผมให้เขาหลับลงไปในระดับของ unconsciousness หรือว่าอยู่ใต้ของความรู้สึกที่เป็นสามัญสำนึก ให้เขาดิ่งลงไป แล้วเราหวังว่าหลังจากที่ผมปลุกเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เขาจะมีความสุข เขาจะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเขา พบกับสิ่งใหม่ๆได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะความหวังที่จะพบกับคู่รัก พบกับคนดีๆในชีวิต พบกับคู่แท้ที่จะมาเป็นความรักให้เขามีชีวิตอยู่หยัดต่อไปด้วยความหวัง ที่แสนงดงาม เดี๋ยวเราลองมาปลุกน้องเขาขึ้นมานะครับ รู้สึกยังไงบ้าง เรา สดๆนะ
เนาะ ก็รู้สึก วูบวาบแล้วก็ เหวี่ยงอะมีแรงเหวี่ยงด้วย รู้สึก เบาสบาย เหมือนมีพลัง
เรามั่นใจตัวเองขึ้นไหม ไม่รู้สึกว่าเราได้คนใหม่กลับคืนมา
ค่ะ
แต่นี่เราใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเอง และก็ที่สำคัญก็คือ เรารู้สึกว่าเราได้เห็นตัวเองชัดเจนขึ้น ว่าเรามีพลังแล้วก็ความหวัง พร้อมหรือยังที่จะต่อสู้ชีวิตและเดินต่อไป
ค่ะ
ให้กำลังใจนะ บอกเพื่อนๆสิว่าชีวิตมันต้องทำยังไงถึงจะก้าวต่อไปได้สำเร็จลองบอกเพื่อนๆดู
ก็ ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด <laughs> ก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วก็ค้นหา สิ่งที่เรา เป็น สิ่งที่เรามุ่งหวัง ค่ะ ก็จะทำให้เรามีความหวังอยู่ต่อไปค่ะ
ครับก็อยากจะบอกกับท่าน ผู้สนใจนะครับ เรื่องการ Coaching น้องออยก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ เป็นตัวแทนของคนสมัยนี้ซึ่งต่อสู้กับชีวิต แล้วก็มีเรื่องราวมีสิ่งที่จะต้อง ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข บางครั้งเราก็สับสน บางครั้งเราก็กลัว และบางครั้งเราก็โดดเดี่ยว เพราะว่าเราอยู่กับชีวิตที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของสังคม นั้นสิ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าการ Coaching วันนี้ จะทำให้น้องออยกลับมาแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีความหวังในชีวิตที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่งดงามแล้วก็มีความสุข ขออวยพรให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ